สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna 4 คลิปที่ 1199 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna 4 ตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะฮะเลขคลิปก็ 99 นะฮะตัว DOGE เองวันนี้ก็พุ่งทะยานขึ้นไป 9 บาทนะ30 สตางค์นะก็ยินดีด้วยฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการซื้อนะฮะตัวคริปโต ETF นะฮะซึ่งมีสัดส่วนของ DOGE เนี่ยรวมไปอยู่ในกองทุนนี้ด้วยนะต้องบอกเลยว่าDOGE นะฮะ ETF เพียวๆเนี่ยเลื่อนไปอาทิตย์หน้าแต่นะฮะคริปโต ETF นะซึ่งมีการซื้อขายไปเมื่อวานนี้เนี่ยมันก็มีสัดส่วนของ DOGE เนี่ยรวมอยู่ด้วยรวมไปถึงเหรียญ Bonk นะหลายคนบอกว่า Bonk มันขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็ XRP นะฮะก็จะรวมอยู่ในETF ตัวนี้ด้วยก็เลยทำให้ตัว DOGE เนี่ยพุ่งไป 9 บาท อันนี้แค่เริ่มต้นนะแค่จุดเริ่มต้นนะฮะซึ่งมีการซื้อขายในวันแรกนะก็ต้องรอหลังจากนี้นะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นนะฮะของ Orbit Lab ซึ่งเป็น Dev นะที่พัฒนา Luna C นะก็ได้มีการประกาศนะฮะว่าจะอัปเกรดระบบนะอันนี้ก็เป็นการแจ้งให้ชุมชนทราบ ซึ่งมันก็จะมีระบบอยู่ตัวหนึ่งก็คือ MM2 ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเวกัสค่อนข้างผลักดัน และหลายคนก็วิจารณ์นะว่า ไอตัว ระบบโค้ดตัวนี้เนี่ยนะฮะจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะจริงๆเราไม่แตะนะอย่างที่ผมบอกฮะว่าเดี๋ยวไก่ตื่นเดี๋ยวไก่ตื่นนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะก็อินฟูของตุรกีฮะก็มีการพบบอทนะในกระดานของตุรกีคือจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องบอทเทรดเนี่ยนะฮะมันก็พบอยู่ในกระดานของบ้านเราเหมือนกันแล้วก็ไปพบในกระดานของ Binance นะตุรกีเหมือนกันมันเลยทำให้เห็นว่า Luna C เนี่ยนะฮะมันถูกคุมโดยบอทนะ คือราคามันประหลาดประหลาดนะฮะหัวท้ายเนี่ยมันตลกตลก คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นการซื้อขายนะฮะโดยที่ไม่มีบอทเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่อันเนี้ยบอทมันก็เป็นออเดอร์ที่ตลกนะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าข่าวเรื่องการลบคู่นะคู่ซื้อขาย Luna C ใน OKX เนี่ยนะฮะหลายคนก็แตกตื่นนะซึ่งเวกัสเองเนี่ยเขาก็ถาม OKX เลยนะว่าเป็นการลบจริงหรือไม่เขาบอกว่าเฉพาะสภาพยุโรปฮะเพราะว่าสภาพยุโรปเนี่ยเขามีกฎหมายไมก้า นะกฎหมายไมก้าเนี่ยเขาก็บังคับเงื่อนไขเยอะแยะมากมายนะหลายกระดานก็ ลบ Luna C หรือ USTC ออกนะเพราะว่า1นะฮะตัวคริปโตตัวนี้เนี่ยมันต้องมีบริษัทหรืออะไรไปจัดตั้งอยู่ในประเทศสภาพยุโรปนะถ้าไม่มีเนี่ยมันก็ต้องเอาออกตามกฎหมายบ้านเขานะฮะก็ต้องรอดูฮะเพราะว่าผลการเจรจาของทรัมป์เนี่ยนะอาจจะมีดีลการค้าที่ไปกดดันที่ให้ยกเลิกกฎหมายไมก้านะต้องบอกเลยนะว่าดีลการค้าของทรัมป์เนี่ยก็ไปนะหรือทำขึ้นเนี่ยเพื่อจะกดดันให้ประเทศต่างๆเนี่ยอนุวัตกฎหมายหรืออนุวัตนโยบายตามสหรัฐอเมริกานะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาผลักดันคริปโตแบบเสรีฮะคุณจะมากีดกันทำไมใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะว่าทรัมป์ก็อาจจะต้องการให้สหภาพยุโรปเนี่ยนะฮะยกเลิกไอ้กฎหมายกีดกันตรงนี้ออกนะก็ดูกันไปฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวสารนะต้องบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้เริ่มวัฏฏะของราคาแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะสายเทคนิคเริ่มเห็นกราฟฮะคือวัฏฏะของราคาเนี่ยมันก็วนเป็นวัฏฏะสงสารอย่างเงี้ยนะวัฏฏะแรกเลยคือการสะสม วัฏฏะที่ 2 คือขึ้น แล้วสายเทคนิคเห็นนะแล้วรายย่อยก็เห็นแล้วก็ขึ้นพากันลากขึ้นไป หลังจากนั้นพอถึงจุด peak สุดๆเนี่ยคือความโลภมันเต็มร้อยเนี่ยนะฮะคนมันก็เริ่มขายฮะมันก็จะขายเขาเรียกว่าซื้อในตอนที่สิ้นหวังขายในตอนที่ทุกคนเนี่ยมีความหวังนะฮะพอมีความหวังปั๊บเนี่ยก็จะเกิดการเทขายแล้วก็เริ่มวัฏฏะใหม่นะฉะนั้นวัฏฏะตรงนี้เริ่มตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกานะคือจริงๆเนี่ยดวงของตัว Ethereum เนี่ยนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาถึงวันที่ 23 ธันวาก็คือเกือบวันคริสต์มาสนะจำให้ดีนะฮะรอบนี้เนี่ยนะฮะดาวพฤหัสต้องอาทิตย์ในราศีกรกฎเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาถึงวันที่ 23 ธันวาหลังจากนั้นก็จะเริ่ม drop ก็จะเป็นวัฏฏะประมาณนี้นะฮะก็ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นสัจธรรมนะว่าคนที่ VI หรือวงในเนี่ยจะเก็บตอนมันรากมะม่วง ผมถึงมักพูดอยู่เสมอไงฮะว่าเห็นเหรียญรากมะม่วงเนี่ยมันคือช่วงเก็บของ นะ บางทีเนี่ยเราเห็นรากมะม่วงเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่ามันมีการช้อนซื้อของโดยใช้บอทคุมหัวท้ายเพื่อจะเก็บของในราคาถูกนะพวก VI หรือวงในเนี่ยก็จะซื้อแนวนี้ฮะเป็นแนวสะสมนะก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเขาเรียกว่าออกข้างเป็นรากมะม่วงพอหลังจากนั้นเนี่ยมันจะหลุดจากรากมะม่วงขึ้นไปนะแล้วก็มีการย่อลงมาทำ pattern เขาเรียกว่าย่อหลุดออกจากสามเหลี่ยมใหญ่นะคือถ้าเกิดตีกราฟตรงนี้เราจะเห็นสามเหลี่ยมใหญ่นะพอขึ้นไปเนี่ยมันก็จะย่อเดี๋ยว DOGE เนี่ยนะฮะมันขึ้นไปสักประมาณระยะหนึ่งเนี่ยมันจะย่อนะฮะย่อเพื่อทำ pattern นะหลังจากนั้นมันถึงจะขึ้นใหญ่ ก็น่าจะเป็นเรื่อง ETF นะเพราะว่าดวงของ DOGE เองเนี่ยมันจะมาช่วงปลายเดือนตุลาเนี่ยอย่างนั้นก็น่าจะน่าสนใจ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีการพิจารณา ETF ค่อนข้างเยอะนะหลังจากนั้นก็จะขึ้นนะ FOMO ยิ่งมีการลดดอกเบี้ยของเฟดด้วยก็ยิ่งพากันขึ้นไปใหญ่นะอันนี้ก็เป็น วัฏฏะนะฮะวัฏฏะของราคานะ เป็นทุกตลาดนะอ่ะมาดูนะตอนนี้ DOGE ของเรานั้นราคาเป็นเงินบาทนะฮะตัวโดสคอยหรือ DOGE นะผมก็มักจะเรียก DOGE นะฮะก็ตอนนี้ 9 บาทนะฮะ30 สตางค์แล้วนะคนที่ซื้อ 5 บาทนะตอนนี้กำไร 4 บาทแล้วฮะนะอย่างที่ผมเคยพูดในหลายคลิปก่อนหน้านั้นนะว่าในช่วง 5 บาทเนี่ยมันออกข้างเนี่ยมันคือจุดที่ซื้อแล้วเพราะมันกดไม่ลง คือถ้ามันกดลงมันกดลงตั้งแต่เดือนเมษาแล้วฮะ คือมันขึ้นมันถูกทุบครั้งหนักๆเลยคือรอบเมษานะลงมา5บาท30 สตางค์5บาท30 สตางค์นะแล้วพยายามขึ้นรอบนึงแล้วก็ร่วงกลับลงมานะ ต่ำสุดเลยคือ5รู้สึกว่าจะ4บาท90 สตางค์นะ4บาท90หลังจากนั้นก็ขึ้นไปแล้วออกข้างอยู่ที่7บาทแล้วกำลังขึ้นไป9บาท31ละนะอันนี้ก็น่าจะเป็นอานิสงส์จาก ETF นะฮะที่เป็น crypto index นั่นเองนะซึ่งตัว pattern ของ DOGE ก็ทำทรงในลักษณะที่จะพุ่งเป็น wave ถัดไปคือมันพุ่ง2 wave มา wave ที่1 wave ที่2นะ ไอ้ wave ถัดไปเนี่ยจะพุ่งรอบนี้แล้วหลังจากนั้นคือจะเป็นรอบใหญ่ อันนี้โดยสัดส่วนนะฮะ DOGE กับบิตคอยนะ ฉะนั้นเนี่ยการขึ้นรอบนี้เนี่ยมันจะมีการย่อเพื่อทำสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยย่อเพื่อทำสามเหลี่ยมใหญ่ ฉะนั้นขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะมีย่ออยู่บ้างทางเทคนิคก็ว่ากันไปนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งนะก็ตัว Orbit Lab นะก็มีการแจ้งนะชุมชนนะฮะว่าจะมีการอัปเกรดโค้ดนะก็ให้รายละเอียดนะพวกDApp ต่างๆนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่หลายคนก็มองนะฮะว่า MM2 เนี่ยน่าสนใจ ผมก็ชี้ให้ไปฟังคนที่วิเคราะห์เรื่อง MM2 นะ เพราะเห็นมีคนแชร์เรื่อง ChatGPT จริงๆ ผมก็ถาม ChatGPT ไปเหมือนกันนะฮะว่า MM2 นี่เป็นยังไง นะฮะแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะ1 2 3 4นะแต่เรามาเปิดเผยไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกข้อมูลเขาเรียกว่ากาวสุดติงอ่ะแล้วประกอบกับนะผมไม่อยากให้คนที่ติดตามเราอยู่เนี่ยนะฮะ เขาไก่ตื่นนะเขาทำนองไก่ตื่นนะสุภาษิตไทยนะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นบอทเทรดต้องบอกเลยนะฮะว่าในฝั่งตุรกีเนี่ยนะฮะ Binance ตุรกีนะอันนี้เป็น Binance ตุรกีนะเขาก็โดนเหมือนกันฮะคุณดูนะนี่ เห็นไหมฮะราคามัน ก็คือราคาคุมอ่ะคุมฝั่ง short นะมันมีคุมฝั่ง short หมายความว่าพอมันจะขึ้นเนี่ยมันดึงให้มันเป็น short ซะนะฮะดึงให้มันลงมาเป็น short ฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันก็มีนะคำสั่งพวกบอทเนี่ยนะฮะบอทเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีการเปิดบอทเนี่ยมาหลายเดือนแล้ว อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะฮะของ influ ฝั่งตุรกีนะฝั่งตุรกีเนี่ยเขาเห็นบอทเทรดเนี่ยนะฮะอยู่ใน Luna Sea เนี่ยตั้งแต่หลายเดือนมาแล้ว จริงๆเราเห็นในกระดาน Bitkub ก็มีนะไอ้พวกเลขตองๆทั้งหลายเนี่ยเวลามันจะขึ้นมันจะลงเนี่ยคืออย่างนี้เวลามันจะลง มันจะมีบอทที่อยู่ฝั่ง long เนี่ยดึงเอาไว้ พอมันจะขึ้นบอทที่มันอยู่ฝั่ง short มันจะดึงเอาไว้ คือมันจะไม่ให้ไปไหนไงมันจะให้ออกข้างอย่างเดียว นะแล้วเราก็จะเห็นการสะสม Luna Sea แล้วก็โอนออกนอกกระดานเนี่ยเป็นจำนวนก้อนใหญ่ๆนะเช่นที่ผ่านมาในเดือนกรกฎาก็มีโอนออกนะจนมีการเผาไปถึง 1,000 ล้านลูน่านะเผา 1,000 ล้านลูน่าเนี่ยแปลว่าต้องมีการโอนเยอะ ซึ่งปรากฏว่ามีการโอนออกจากกระดาน Bitkub เนี่ย 240,000 ล้าน Luna Sea จริงๆนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงนะคุณก็สามารถไปดูในรายละเอียดได้ อ่ะอันนี้ก็เป็นความเห็นของชุมชนตุรกีเขาก็สังเกตเห็นเช่นกัน อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นกรณีที่มันมีข่าวว่า OKX เนี่ยเขาจะลบนะฮะ Luna C USDC ออกนะฮะซึ่ง Vegas เองก็ไปถามมาแล้วนะฮะคือมันลบเนี่ยเพราะว่ามันไปติดปัญหากฎหมาย MiCA ในสภาพยุโรป สภาพยุโรปเขามีกฎหมายตัวนี้นะป้องกันเอาไว้นะมันไม่ใช่เฉพาะเราฮะมันหลายเหรียญเลยนะไม่ใช่เพราะ Luna C นะไม่ใช่เฉพาะ Luna C USDC นะมันหลายเหรียญเลย stablecoin หลายตัวก็โดนลบฮะ คือกฎหมาย MiCA เนี่ยเขาต้องการให้บริษัทเนี่ยนะฮะของโปรเจกต์นั้นๆนะต้องไปตั้งนะฮะบริษัทเขาเรียกบริษัทลูกในประเทศเขาด้วยนะเพราะถ้าเกิดมันมีการ โกงกันอะไรมันจะได้ฟ้องไงมันก็เหมือนไทยนะฮะไทยเนี่ยต้องการป้องกันนะนักลงทุนโดยต้องการให้กระดานต่างๆเนี่ยมาตั้งบริษัทลูกในประเทศไทย และจดทะเบียนตามกฎหมายไทยเพื่อที่จะเวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยลูกค้าเนี่ยนะฮะยื่นฟ้องเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีนิติบุคคลเนี่ยที่อยู่ในประเทศนั้นรับผิดชอบ ถามว่ามันเป็นการ save นะฮะ ผู้ซื้อขายมันถือว่าเป็นเรื่องดีแหละนะอย่าไปมองว่ามันเป็นอย่างนั้นซึ่งไอ้ตัว Luna CUSDC เนี่ยบริษัทมันยื่นล้มละลายไงมันจะเอาบริษัทไหนไปจัดตั้งอ่ะ ใช่ไหมปัญหามันก็เลยเกิดตรงนั้นนะว่ากันไปอันนี้เป็นปัญหาที่ชุมชนต้องแก้ไขกันต่อไปนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็น pattern ของ XRP ฮะหลายคนก็บอกว่า XRP เนี่ยรอปัจจัยเดียวเท่านั้นนะก็คือตัว ETF ที่เห็นเป็นมักเป็นผลมากที่สุดนะฮะต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยตัว XRP เองทำ pattern ในลักษณะเป็นรูปธงนะเป็นรูปธงอันนี้เป็นรูปธงนะ เสร็จแล้วเนี่ยเวลามันพุ่งรอบนี้มันจะพุ่งไปเท่าไหร่นะฮะคนนี้เนี่ยเขาวิเคราะห์ว่านะรอบแรกเนี่ย6ดอลลาร์ จริงๆผมจะบอกอย่างนี้เขาบอก6เนี่ยต้องตีว่า5นะ คือบางทีจะไป6ตามไม่ได้นะ คือเขาบอก6ตี5ฮะเพราะว่าเลข5มันเป็นเลขกลมๆนะเขาตี13ต้องเป็น10นะฮะตี20ต้องตี23ต้องเป็น20คือบางทีเนี่ย23เนี่ยนะฮะมันตีไปเนี่ยแต่เซนส์ของคนเนี่ยเวลาขายอะไรส่วนใหญ่มันจะกลมๆอ่ะ50 15 20อะไรประมาณนี้นะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยถ้าเกิดเขาบอก6นี่ก็ตีสัก5นะหรือจะ6หรือจะใกล้ๆ6ก็ได้นะแต่จะบอกอย่างนี้ว่าบางทีเราคิดว่ามันจะเป็นไปตาม pattern ว่ามันจะขึ้นไป6ใช่ไหมฮะแต่เอาเข้าจริงเนี่ยเขาก็ดักเราตั้งแต่5นะเราคิดว่าตาม pattern จะขึ้นไป13นะแต่เขาก็ดักคุณที่10เพราะว่าเลขมันกลมนะบางทีรายใหญ่เขาตัวคูณเยอะนี่นะฮะจำนวนเหรียญเขาเยอะเขาก็ไปก่อนนะฮะฉะนั้นเนี่ย50 15 20เนี่ยถือว่าเป็นเลขที่ พอสมเหตุสมผลนะฮะถือว่าสมเหตุสมผลว่ากันไปนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องชิบะฮะตอนนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่าชิบะเนี่ยจะ3สตังค์ไหม คือ ตัว The Crypto Basic คาดการณ์ว่าชิบะเนี่ยนะฮะจะไปที่ราคา 0.001 หรือประมาณ3สตังค์ โอ้หลายคนบอกว่าชิบะ3สตังค์นี่สุลต่านเลยนะ คุณลองไปดูนะฮะคุณมีชิบะอยู่เท่าไหร่ถ้าเกิดมันเผาใหญ่จริงๆแล้วมันถึง3สตังค์จริงๆนี่มันก็ คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดชิบะเนี่ยไม่เคยทำให้ตะลึงมารอบนึงเราก็จะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะแต่ชิบะมันเคยทำให้โลกตะลึงมารอบนึงแล้วนะรอบนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิด XR ไอตัว Ethereum เนี่ยมันขึ้นไปประมาณ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ชิบะเนี่ยมันจะขึ้นไปที่3สตังค์ นะฮะก็คือ 0.001 นะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็น pattern กระทิงรอบนี้นะฮะซึ่งก็เป็นการวิเคราะห์ของ The Crypto Basic โดยอ้างอิงจากราคา Ethereum นะฮะ ส่วนตัว BlackRock เองก็จะเปลี่ยนนะพวกหุ้นหรือพันธบัตรเนี่ยเข้ามาในโทระบบโทเค็น คือเขามองเรื่องการซื้อขาย 24 ชั่วโมง นะฮะซึ่งเขามองว่าเป็นผลดีนะอันนี้ก็เป็นมิติใหม่นะจะเปลี่ยนหุ้นมาเป็นคริปโตนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะมันเป็นการเติบโตนะต้องบอกเลยว่าตัวโซลาร่าเองเนี่ยนะฮะ คือผมบอกเลยว่าอย่าไปดูถูกไอ้เหรียญรากมะม่วงนะ คุณดูนะโซลาร่าตอนมันรากมะม่วงไม่มีใครสนใจนะคุณดูนะอันนี้คือปัจจุบันนะนี่คือราคาปัจจุบันที่คุณเห็นนะอันนี้คืออดีตเนี่ย ไอ้ตอนมาลากมะม่วงตรงนี้เนี่ยนะผมอะ นับถือนะตัวเปป้าเนี่ยเขาสอนทฤษฎีรากมะม่วงอันนี้ใช้ได้ผลจริงๆ นะฮะเพราะว่าหลายเหรียญในที่ทำทรงสามเหลี่ยมใหญ่รากมะม่วงเนี่ยนะมันขึ้นจริงนะแล้วมันขึ้นไปทำ all time high เดิมหลายเหรียญแล้วนะฮะเช่นตัวโฟกี้นะ XRP นี่ อะไรที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ XRP พิสูจน์ว่าเป็นไปได้นะเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะโซลาร่าก็เช่นกันนะโซลาร่าเนี่ยรากมะม่วงในช่วงตลาดหมีเห็นไหม คนที่เก็บในช่วงนี้นะ คุณดูนะมันขึ้นไปที่ all time high เดิมเนี่ย ไอ้นี่คือจุดสูงสุดเดิมใช่ไหมขึ้นไป all time high เดิมนี่คือราคาปัจจุบันนี่คือในอดีตนะเหรียญละ19ดอลลาร์ตอนนั้นเหรียญละ19ดอลลาร์ปัจจุบันเนี่ยเหรียญละ233ดอลลาร์สหรัฐนะอะไรก็เป็นไปได้ในโลกคริปโตนะฮะอย่าไปดูหมิ่นว่ามันมีคดีความติดอยู่เนี่ยรู้หน้าเหมือนกันนะถ้ามันไม่มีบอทคุมนี่มันก็อาจจะไปก็ได้นะ ก็แปลกดีนะเวลาเหรียญอื่นขึ้นมันก็ไม่ขึ้นเหรียญอื่นลงมันก็ไม่ลงนะมันเป็นเหรียญอินดี้มันเป็น stablecoin ราคามันออกข้างอย่างเดียวเลยมันไม่ขึ้นไม่ลงเพราะบอทมันคุมหัวท้ายนะ อีกประเด็นหนึ่งก็นะฮะ Bonk อันนี้ก็มีโปรเจกต์ที่ร่วม Bonk แต่ Bonk เนี่ยนะฮะมีทั้งโปรเจกต์ด้วยแล้วก็ มีรายชื่ออยู่ในคริปโตนะฮะคริปโต ETF ด้วยที่มีการซื้อขายเมื่อวานนี้ มันก็เลยทำให้เขียวอ่ะนะฮะก็หลายคนก็ยิ้มได้นะอีกอันนึงเป็นชิบะฮะต้องบอกเลยว่าชิบะรากมะม่วงอยู่นะ แล้วก็ทำสามเหลี่ยมใหญ่นะแต่ว่าราคานี่ยังไม่ถึงนะฮะยังไม่ถึงปลายสามเหลี่ยม ปกติเนี่ยนะฮะชิบะเนี่ยมันจะต้องคือมันทำสามเหลี่ยมใหญ่ครบสูตรแล้วคุณดูนะนี่นะมันตีกราฟปิดสามเหลี่ยมแล้วตอนนี้มันรอออกปลายอย่างเดียวถ้าออกปลายเสร็จมันก็เด้งมันก็เด้งเหมือนกับไอ้ทฤษฎีนี้แหละเนี่ยสามเหลี่ยมใหญ่แล้วก็เด้งออกเห็นไหม ฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย ก็ลุ้น all time high เดิมก่อนอันเนี้ยเป้าแรกนะ all time high เดิมจากตรงนี้ถึง all time high เดิมนะอันนี้ชิบะนะฮะ เนี่ยผมจะให้ดูสามเหลี่ยมใหญ่นะนี่คือสามเหลี่ยมใหญ่นี่ เห็นไหมคุณเห็นสามเหลี่ยมใหญ่ไหมหลังจากนั้นมันทำ all time high เห็นไหม หลังจากนั้นมันก็ลากมะม่วงอีกนะแล้วมันก็ขึ้นมันก็จะเป็น pattern ตามนี้นี่คือสามเหลี่ยมใหญ่เหรียญไหนที่ทำทรงลักษณะนี้หลังจากนั้นมันจะเป็นทรงนี้ นะไอ้ส่วนพุ่งมากพุ่งน้อยแล้วแต่บุญวาสนา หมายความว่า ถ้าเกิดมันมี กระแสเงินสภาพคล่องไหลเข้ามาในตลาดจะมีต่อตัวขึ้นไปเยอะแล้วถ้าเกิดการพุ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงกระทิงกระทิงดูจากไหนผมบอกแล้วว่าให้ดูจากดัชนี Bitcoin Dominance นะแต่ถ้าเกิดจะดูคาดการณ์การ FOMO เป็นรอบเนี่ยนะฮะดาวพฤหัสต้องอาทิตย์ในช่วง2ตุลา68ถึง23ธันวา68แล้วเฟดก็จะลดดอกเบี้ยพอดีคือเอาง่ายๆนะข้อเท็จจริงมันครบสูตรอะนะ ตั้งแต่การลดดอกเบี้ยเนี่ยต้องลุ้นนะฮะวันที่ 17 ที่จะถึงนี้เนี่ยจะเป็น 0.25 หรือจะเป็น 0.5 นะเพราะว่าJP Morgan เนี่ยคาดว่า 0.25 นะแต่ถ้าเกิดเป็นตัว BlackRock เนี่ยคาดว่า 0.5 นะรัฐมนตรีคลังคุณสกอตเนี่ยบอกว่า 0.5 ก็ต้องลุ้นแล้วนะเพราะว่ารัฐมนตรีคลังเนี่ยบอกว่า 0.5 นะ อ่ะนี่นะฮะรัฐมนตรีคลังนะร้องขอให้เฟดลดดอกเบี้ยอาทิตย์หน้าเนี่ย 0.5 นะเป็นอย่างต่ำส่วนตัว Luna Staking นะตอนนี้รู้สึกว่าดอกเบี้ยนี่เพิ่มขึ้นนะว่ากันไป คุณโบไฮฮะตอนนี้ ไปนั่งเป็น CEO ให้กับ Tether นะก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าคุณโบไฮเนี่ยมาผลักดันกฎหมาย Stable Coin โดยแท้เลยนะ เพราะกฎหมายผ่านเสร็จลาออกเลยนะแล้วก็ไปทำ Stable Coin เห็นไหมผมบอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ย กระทรวงการคลังเนี่ยยื้อเอาไว้เพื่อให้ไปตั้งบริษัททัน ไปทำโปรเจกต์ให้ทันไปตั้งบริษัทให้ทันปรับตัวให้ทันเพราะว่าถ้าเกิดกฎหมายลูกออกมาจะได้เดินหน้าเลยนะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงกำลังปรับตัวอยู่นะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะจากเดิมเนี่ยนะฮะไปนั่งเป็นที่ปรึกษานะฮะทรัมป์แล้วก็ไปผลักดันกฎหมาย stable coin จนสำเร็จ พอผลักดันเสร็จนะแกก็ลาออกเลยไม่รอไอ้กฎหมายความชัดเจนของตลาดอะไรเลยนะ คือตัวเดียวเลยที่เป็นตัวนำร่องเลยแล้วก็มองเลยว่าตัวนี้แหละคือ ตัวเขาเรียกไงจุดประกายกระทิงรอบนี้ก็คือ stable coin นะฮะผลสุดท้ายผลักดันเสร็จแกลาออกมาแล้วมาทำงานกับไอ้บริษัท Tether นะแล้วก็มานั่งเป็น CEO ของโปรเจกต์ stable coin USAT อ่ะว่ากันไป อันนี้ก็เป็น pattern ของชิบะฮะอย่างที่บอกฮะทำทรงแล้วมีโอกาสที่จะขึ้นไป all time high เดิมนะอันนี้ JP Morgan คาดการณ์ว่าแค่ 0.25 อย่างที่บอกมันจะมี BlackRock กับ JP Morgan แล้วก็หลายบริษัทก็ว่ากันไปนะ นี่ก็เป็นวัฏฏะของกระทิงนะฮะยังไม่ถึงเลยนะบอกเลยว่าตอนนี้ Golden Cross เพิ่งจะตัดกัน อันนี้ DOGE ฮะลุ้นเลยฮะนะเพราะทำ pattern ลักษณะที่คล้ายๆคลึงกันนะเมื่อคืนนี้ก็พุ่งไปตอนนี้รู้สึกว่าจะไปที่0 ถึง 0.3 หรือยังผมว่าน่าจะไปถึง0คือมันจะเป็นเลขกลมๆอ่ะแล้วมันจะมีการขายเป็นระยะนะเช่น 0.3 นะขายรอบหนึ่ง 0.4 ขายรอบหนึ่ง 0.5 ขายรอบหนึ่งนะ 0.6 ขายรอบหนึ่งไอ้เลขกลมๆตรงนี้มันจะมีการทุบเป็นระยะนะก็ดูกันไปนะฮะเพราะว่าเป้าหมายสูงสุดหลายคนเนี่ยนะฮะตัวคูณน้อยหมายความว่าเหรียญน้อยก็ต้องรอ1ดอลใช่ไหมหรือ all time high เดิมคือ26 บาท คือคุณดูนะ pattern มันนะมันขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วมันก็ทุบลงไปขึ้นแล้วมันก็ทำจุดสูงสุดใหม่นะจุดนี้คือจุดสูงสุดไม่นับอันนี้นะ จุดสูงสุดแล้วก็ลงรอบนี้เนี่ยมันจะทำทรงเหมือนกันไหมก็คือขึ้น wave ใหม่ ที่มันต้องสูงกว่าเดิม นะคนนี้เขาก็เลยบอกว่าคาดการณ์ว่าเว็บใหม่เนี่ยจะอยู่ที่1ดอลลาร์เป๊ะแต่บอกเลยว่าฝรั่งเนี่ยบางทีก็ดักทางตั้งแต่ก่อน1ดอลลาร์ และไอ้1ดอลลาร์เนี่ยไปดูดีๆนะ ไอ้เงินบาทตอนนี้31นะ31 32นะฉะนั้นอัตราแลกเปลี่ยนนี่สำคัญมากเลยบางทีไปตั้งที่32เนี่ยนะครับมัน1ดอลลาร์บ้านเขาฮะแต่บ้านเราเนี่ยมันไม่ถึง32มันแค่31กว่าๆฉะนั้นเนี่ยก็ดักมันตั้งแต่30ถ้า คนจะเอา1ดอลลาร์นะคือเผื่อเหลือเผื่อขาดอัตราแลกเปลี่ยนไว้หน่อยนะครับเพราะบางคนเนี่ยประมาทโอ้ยนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนมัน36บาทต่อ1ดอลลาร์ใช่ไหมฮะตอนนี้มัน31บาทนะ บางคนไปตั้ง36บาทไว้เนี่ยต้องมาแก้นะฮะคือไอ้1ดอลลาร์ต่างประเทศจริงอ่ะถึง1ดอลลาร์จริงฮะแต่อัตราแลกเปลี่ยนประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่31 30บาทนี่อย่าประมาทเพราะว่า ผมไปเช็คมาเมื่อปี64 65เนี่ยนะฮะในช่วงกระทิงเนี่ยนะฮะอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ29นะ28 29บาทต่อ1ดอลลาร์ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไปตั้งออเดอร์ไว้30ถ้วนๆก็ดีเนี่ยคุณอาจจะ เขาอาจจะไปก่อนคุณน่ะแต่คุณอาจจะขายไม่ทันฉะนั้นเนี่ยไปตั้งออเดอร์หย่อนราคาไว้หน่อยก็ดีนะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าตั้งอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะฮะนะชิบะเนี่ยทำทรงเห็นไหมหลายคนเห็นคืออย่างที่ผมบอกไงฮะ เมื่อ VI นะกับคนในเก็บของเสร็จราคาจะขึ้นแล้วสายเทคนิคจะเห็น ไอ้นี่คือสิ่งที่บอกว่าสายเทคนิคเริ่มเห็น พอสายเทคนิคเริ่มเห็นมันจะเข้าวัฏฏะตรงนี้แหละ คือวัฏฏะขาขึ้นนะเมื่อไหร่ที่มันหลุดออกจากกราฟสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ย แล้วพุ่งขึ้นแล้วย่อลงสายเทคนิคเริ่มเห็นแล้วนะกลางตำราเหมือนกันเลยเรียนมาสำนักเดียวกันนะพอเรียนมาสำนักเดียวกันปั๊บพวกสายเทคนิคก็จะเริ่มโพสต์ เอาพวกรายย่อยเห็นกราฟว่าสายเทคนิคว่ามานะก็เข้าเลยพวกนี้ก็จะมาเป็นนั่งร้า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 นขึ้นไปนะเสร็จแล้วไอ้พวกที่อยู่ตรงนี้ก็ขายในจุดที่มันโลภสุดๆอ่ะเช่นดัชนี altcoin season เนี่ยทะยานเกิน80ไปถึง100เนี่ยนะ80 100ก็เริ่ม take profit ละ เพราะมองว่าความโลภของคนเนี่ยมันเริ่มล้นเกินพอมันล้นเกินเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะถึงวัฏฏะรอบใหม่นะฉะนั้นก็หาจุดพอใจให้เจอนะฮะเพราะตอนนี้สายเทคนิคเริ่มเห็นกราฟแล้ว ส่วนตัว Bitcoin นะก็อย่างที่บอกว่าจุด peak สุดก็อยู่ที่ประมาณ200,000นะฮะตามที่แม็กเขามองนะเพราะว่าจุด peak มันยังไปต่อได้เยอะคุณดูนะ คือเส้นRSI เนี่ยนะฮะมันยังอยู่ในจุดที่อยู่ในโซนที่มันยังไม่ peak นะฮะคืออยู่ตรงนี้ นะฮะมันยังสามารถ peak ได้ต่อเนี่ยนะจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะจุด peak ของมันเนี่ยอยู่แนวนี้นี่คือราคาตรงนี้มันจะอยู่ระหว่างนะฮะ 165,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1บิตคอยน์นะฮะถึง 265,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1บิตคอยน์นะฉะนั้นแล้วเนี่ยบิตคอยน์ก็จะอยู่โมเมนตัมราวๆประมาณนี้นะฮะฉะนั้นนี่ก็ดูให้ดีสำหรับบิตคอยน์นะเดี๋ยวจะกำไรทิปของจริงนะฮะ เพราะว่ามันเป็นโซนกระทิงอะนะฮะนี่ก็ DOGE นะ ตอนนี้ Doge เนี่ยรู้สึกว่าภาพดูสวยนะฮะภาพดูสวย ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอลุ้นฮะคืนนี้จะ 10 บาทไหม10 บาทเนี่ยคนไทยอาจจะมีขาย คือนึกออกไหมมันจะมีราคาที่คนไทยจะขายก็คือ 10 บาท คนไทยเนี่ยนะฮะคือฝรั่งเนี่ยเขาขายเป็นตัวเลขดอลลาร์ใช่ไหม0.0 อะไรนะ 0.2 0.3 0.4 นะ 0.5 คนไทยก็นะ10 บาท 15 บาท นะ20นะบางคนก็ตั้ง 26 บางคนกลัวบอกว่าเฮ้ย26 ไม่ได้ เพราะเป็น all time high เดิมตั้งสัก 25 นะกันเหนียวไว้ก่อนนะฮะเผื่อจะโดนลักไก่นะขายกันตั้งแต่ 25 หรือบางคนขายตั้งแต่ 24 ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางทีเนี่ยนะฮะ all time high เดิมเนี่ยมันคือแนวต้านจิตวิทยา คือมันคนคิดเหมือนกันนะพอคิดเหมือนกันเนี่ยมันก็ตั้งขายกันช่วงโซนนั้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะฮะจะบอกเลยว่า Doge เนี่ยมันก็จะมีโซนคนไทยก็คือ 10 บาท 15 บาท 20 บาทนะแล้วก็ 25 บาท อย่าไป 26 นะ เพราะ 26เนี่ยมันเป็นโซนที่หลายคนก็อาจจะบอกเหรียญแต่มันก็มีอีกหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าเกิดแรง FOMO ในเหรียญเล็กๆเนี่ยเช่น Doge ชิบะเนี่ยคือ Doge ชิบะเนี่ยเวลา FOMO เนี่ยบางทีมันก็ทะลุนะ มันเคยทะลุหลายรอบเหมือนกันคือเหมือนคล้ายๆว่ามันมีแรงมาเป็นตัวต่อ คือเหรียญใหญ่ๆเนี่ยเช่น Bitcoin XRP พวกนี้เวลาจะทะลุ all time high เดิมก็จะยากนิดนึงเพราะว่า market มันใหญ่ นะฮะแต่ถ้าเกิดมันเป็นชิบะนะฮะหรือ Doge เนี่ย ความโลภของนักลงทุนรายย่อยมันมีสูงนะเขาเรียกว่า มันเขาเรียกว่ามันเหมือนม็อบอะ คือถ้าเกิดไอเหรียญใหญ่ๆมันก็ต้องเป็นระดับสถาบันการเงินใช่ไหมเวลาจะขึ้นเนี่ยพวกนี้ก็สายเทคนิคจ๋าอยู่เหมือนกันนะเขาก็จะเป็นสถิติบอกว่าแนวต้านแนวต้านแนวรับ แต่ไอเหรียญเล็กหรือมีมเนี่ยนะฮะมันคือความกาวเพราะความกาวเนี่ยความกาวมันล้นเกินบางทีมันก็เกิน all time high เดิมไปได้ฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ที่พอใจอย่างที่บอกบางทีเราอย่าไปเอาไอ้ราคาตามกราฟ มาเป็นสรณะเราควรดูเหรียญที่อยู่ในหน้าตักของเราเองมากกว่าหมายความว่าเหรียญที่อยู่ในมือเราเนี่ยมีอยู่กี่เหรียญ นะฮะแล้วก็หารเลยนะ80% ไปที่ราคานี้นะ อีก20ไปราคานี้หรือนะฮะ 30% ที่ราคานี้นะ กันเหนียวไว้ก่อนหรือบางทีก็ เขาเรียกไง ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวไปเลยคือเหมือนง่ายๆ คือคนที่ตั้งออเดอร์ขายไว้หลายๆชั้นเนี่ยเรียกว่าซื้อลอตเตอรี่หลายใบนะฮะเผื่อเหลือเผื่อขาดกันเหนียวเรียกกันเหนียวคือคนซื้อลอตเตอรี่หลายใบก็เหมือนตั้งออเดอร์ไว้หลายช่วงราคา แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยนะมั่นใจมากเลยเลขฝันนะแบบโอ้โหฝันเห็นตัวแดงๆเลยนะคนโบราณบอกว่าฝันเห็นตัวแดงๆลอยมาในความฝันนั่นแหละเลขเด็ดจัดเลขนี้เต็มๆเลยเสี่ยงก็เอานะซื้อลอตเตอรี่ เลขเดียวไม่กลับอีกต่างหากนะ สมมุตินะคุณฝันว่าลอตเตอรี่มันจะออก25ใช่ไหมฝันว่า25ใช่ไหมตัวแดงๆมานี่คุณก็ซื้อ25ยันเลยเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณ ซื้อ 52 กันเหนียวไว้ก่อนดีกว่านะ อันนี้ก็เรียกว่าออเดอร์ที่ 2 หมายความว่ามีออเดอร์หลักและยังมีออเดอร์ที่ 2 อีกนะ ก็แบ่ง 80 กับ 20 ใช่ไหมฮะ 20 ก็ซื้อ 52 ไว้ใช่ไหมฮะ ผลสุดท้ายมันออกมามันก็จะมีอยู่ 2 แบบ คือออกมาไม่ถูกตัวหลักก็ตัวรอง ไม่ถูกตัวรองคือไม่ถูกเลยใช่ไหมฮะ แต่อย่างที่บอกอะคริปโตมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันขึ้นแน่แหละ มันจะขึ้นเท่าไหร่เท่านั้นนะฮะ มันดีกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ก็คือมันมีถูกกับไม่ถูกอยู่ 2 อย่าง ส่วนถูกเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อย มันมี นักคณิตศาสตร์นะที่ผมชอบ อุปมาอุปไมยนะครับ เขาบอกว่าถ้าคำนวณสถิติทางคณิตศาสตร์คนถูกวันที่1เนี่ยมีโอกาสถูกเนี่ยนะฮะ 0.11 0.0001% แต่ถ้าเกิดคุณนะฮะถือ เขาเรียกว่าอะไรนะวัตถุนะฮะวัตถุนำไฟฟ้าเนี่ยไปยืนอยู่กลางแจ้งเนี่ยคุณมีโอกาสถูกฟ้าผ่าง่ายกว่าถูกหวยวันที่1ผมชอบประโยคนี้มากเลยนะ คือโอกาสถูกฟ้าผ่าเนี่ยยังมีโอกาสมากกว่าที่คุณจะถูกรางวัลที่1แม่ผมชอบคำนี้มากเลยนะผมได้ยินแล้วผมชื่นใจมากเลยบอก นะฮะโอกาสถูกฟ้าผ่าเนี่ยมีโอกาสถูกวันที่1มากกว่านะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังไงก็หาจุดที่พอดีนะก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ซื้อไว้แนวที่5บาทนะตอนนี้คุณก็กำไรมา4บาทแล้วใกล้จะ5บาทก็คือกำไรทบหนึ่งแล้วอ่ะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ